ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สองมาตรฐานเกินไปแล้ว เจียงโม่หานใช้นิ้วชี้ดันตัวหลินเว่ยเว่ยให้ออกห่างพลางกล่าวด้วยเสียงปนเหนื่อยหน่ายจำไว้ไม่ว่าชีวิตใครก็ไม่ล้ำค่าเท่าชีวิตตนเองเจ้าคิดว่าตนเป็นแมวเก้าชีวิตจริงหรือ ใช่ใช่เชื่อฟังเจ้าต่อไปข้าจะเชื่อฟังเจ้าตลอดหายโกรธแล้วใช่หรือไม่หลินเว่ยเว่ยทำสีหน้าเอาใจแล้วแอบถอนหายใจโล่งอกในที่สุดก็ปลอบบัณฑิตหนุ่มได้เสียทีข้าเก่งเหลือเกิน หลินจือเหยียนทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากบทสนทนาของทั้งสองคนเขาจึงดึงตัวพี่รองเข้ามาพูดด้วยพี่รองศิษย์พี่เจียงสั่งสอนได้ถูกแล้วคราวนี้ข้าไม่เข้าข้างท่านก่อนที่ท่านจะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงก็ช่วยนึกถึงท่านแม่น้องสี่หรือคนในครอบครัวอย่างพวกเราหน่อยได้หรือไม่อย่าว่าแต่ศิษย์พี่เจียงเลยถ้าเปลี่ยนเป็นข้าข้าเองก็โมโหเหมือนกัน หลินเว่ยเว่ยผลักเขาออกด้วยความรังเกียจเจ้าไปโมโหทางโน้นเลยไปอย่ามาทำตาขวางใส่ข้านางปลอบบัณฑิตหนุ่มด้วยความยากลำบากแต่เจ้าเด็กนี่มาราดน้ำมันลงบนกองไฟหาเรื่องโดนทุบหรือไร พี่รองท่านสองมาตรฐานเกินไปหรือไม่หลินจือเหยียนประท้วงเสียงดังเวลาศิษย์พี่เจียงโมโหทานฉีกยิ้มหน้าบานพลางกล่าวถ้อยคำปลอบประโลมแต่พอถึงคราวน้องชายแท้ๆกลับบอกให้ไสหัวออกไปยิ่งไกลยิ่งดีเรียกว่าสองมาตรฐานชัด ฮ่าฮ่า ผู้ใหญ่บ้านก็มาถามถึงสถานการณ์เหมือนกันเขาดูเป็นห่วงหลินเว่ยเว่ยและสุดท้ายก็ถอนหายใจออกมาพลางกล่าวว่าดูท่าแล้ววันนี้เราจะเอาข้าวสารกลับไม่ได้ หลินเว่ยเว่ยมองไปยังจุดแจกอาหารที่อยู่ห่างออกไปบริเวณนั้นยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายมีทั้งคนช่วยรักษาผู้บาดเจ็บคนปลอบโยนประชาชนและสำคัญที่สุดคือหมินอ๋องซื่อจื่อได้รับบาดเจ็บ นายอำเภอหวางจะเอากระจิกกระใจที่ไหนมาสนใจการแจกข้าวสาร หวังว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแจกข้าวสารใหม่เพราะหลังจากพวกตนได้ข้าวสารแล้วถ้ารีบเดินทางก็อาจถึงหมู่บ้านชือลีโกในยามเย็นแต่ถ้ากลับไม่ทันเมื่อถึงเขตเริ่นอันแล้วก็สามารถพักผ่อนแถวโกดังได้ที่นั่นมีทหารซึ่งองค์ชายเจ็ดทิ้งไว้เฝ้าระวังเสบียงอยู่จึงปลอดภัยหายห่วง หลินเว่ยเว่ยนั่งบนเกวียนเทียมล่อของตนเมื่อลูบข้อเท้าที่รู้สึกปวดร้าวแล้ว นางก็หันไปมองประตูเมืองที่ยังมีผู้คนพลุกพล่านดังเดิม นางคลี่ยิ้มแล้วเงยหน้าพลางหรี่ตามองหมู่เมฆและท้องฟ้าสีคราม ทันใดนั้นก็มีขวดพร้อมกลิ่นยาบางอย่างมาปรากฏขึ้นตรงหน้า ต่อจากนั้นเจียงโม่หานก็ยัดน้ำมันนวดใส่มือนางไปหาที่ไม่มีคนอยู่แล้วออกแรงนวดรอยฟกช้ำหลินเว่ยเว่ยนำขวดยาในมือมาเล่นเจ้าแน่ใจว่าจะให้ข้าออกแรงนวดจริงหรือ เจียงโม่หานมองนางราวกับมองคนโง่เจ้าจะหาเรื่องใช่หรือไม่ถ้าเจ้าออกแรงนวดก็คงทำให้ตนกลายเป็นคนพิการพอดี หลินเว่ยเว่ยหัวเราะอย่างโง่งมข้ากลัวว่าจะควบคุมแรงไม่อยู่ต่างหากเช่นนั้น ข้าจะไปหายาเอ๋อแล้วให้นางมาช่วยเจ้าเจียงโม่หานรีบลุกขึ้นแล้วเดินออกไปอย่างรวดเร็วเพราะกลัวนางจะพูดสิ่งใดที่น่าตื่นตกใจออกมาอีก ฮ่าฮ่าฮ่าทันใดนั้นเสียงหัวเราะแสนชั่วร้ายของหลินเว่ยเว่ยก็ดังไล่หลัง ถ้าจะแข่งเรื่องความหน้าด้านหน้าทนไม่ว่าอย่างไรเขาก็พ่ายแพ้เสมอ หลินหลินกูเหนียงเองหรือทันใดนั้นน้ำเสียงแฝงความประหลาดใจของหนิงตงเซิงก็ดังขึ้นกูเหนียงจะมาอำเภอเป่าชิงเหตุใดไม่ให้คนส่งจดหมายมาบอกข้ามากันตั้งแต่เมื่อไรอย่าพูดเรื่องพวกนี้เลยตามข้าเข้าเมืองเถิดที่นี่เพิ่งมีเหตุลอบสังหารเกิดขึ้นไม่ปลอดภัยแม้แต่น้อย หลินเว่ยเว่ยกระโดดลงจากเกวียนแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มคุณชายหนิงเองหรือจริงสิเหตุใดข้าคิดไม่ออกว่าเรายังมีคนรู้จักที่อำเภอเป่าชิงด้วยคุณชายหนิงเหตุใดท่านจึงมาที่นี่ เจียงโม่หานเข้ามายืนข้างหลินเว่ยเว่ยใบหน้าของหนิงตงเซิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่นจากนั้นก็เหลือบมองเขาปราดหนึ่งแล้วกล่าวต่อเมื่อครู่ตอนที่ข้ากำลังจะเข้าเมืองก็เห็นแผ่นหลังของใครคนหนึ่งเหมือนบัณฑิตเจียงข้าจึงคิดว่าพวกท่านก็น่าจะมารับอาหารบรรเทาทุกข์เหมือนกันจึงตามมาแล้วก็เป็นอย่างที่คิดได้เจอกูเหนียงจริงด้วย เจียงโม่หานเป็นห่วงเพียงข้อเท้าของหลินเว่ยเว่ยเขาถลึงตาใส่นางเท้าไม่เจ็บแล้วหรือกลับไปนั่งบนเกวียนเดี๋ยวนี้ เกิดอันใดขึ้นหลินกูเหนียงบาดเจ็บหรือได้ยินว่าเมื่อครู่หมินอ๋องซื่อจือถูกลอบสังหารประชาชนบาดเจ็บจำนวนมากหลินกูเหนียงเท้าของท่านมาตามข้าเข้าเมืองจะได้ให้หมอตรวจอาการหนิงตงเซิงได้สอบถามเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเมื่อครู่ยังรู้สึกขอบคุณที่ตนเสียเวลาระหว่างทางไปครู่หนึ่งจึงหลบพ้นภัยครั้งนี้ได้ หลินเว่ยเว่ยคลี่ยิ้มแล้วโบกมือไม่เป็นไรก็แค่รอยช้ำเล็กน้อยเท่านั้นประเดี๋ยวนวดยาก็หายแล้วหนิงตงเซิงยังคงกล่าวต่อในเมื่อหลินกูเหนียงมาที่อำเภอเป่าชิงวันนี้ข้าจะเป็นเจ้าบ้านเองหวังว่าหลินกูเหนียงแล้วก็บัณฑิตเจียงจะให้เกียรติ หลินเว่ยเว่ยชี้ไปที่ประตูทางเข้าอำเภอวันนี้คุณชายหนิงเพิ่งจะกลับมาจากเขตเริ่นอันใช่หรือไม่ประตูอำเภอเป่าชิงถูกปิดล้อมไว้หากไม่มีทะเบียนบ้านหรือทะเบียนการค้าก็ไม่มีทางเข้าไปได้หนิงตงเซิ่งยิ้มอบอุ่นดั่งฤดูใบไม้ผลิให้ความรู้สึกเหมือนสายลมแสนอ่อนโยนหลินกูเหนียงคงไม่ทราบว่าพ่อค้าที่เข้าออกเมืองบ่อยเช่นพวกข้าจะมีหนังสือเดินทางสำหรับเอาไว้ใช้เข้าออกหนังสือเดินทางหนึ่งฉบับสามารถพาคนต่างถิ่นเข้าเมืองได้สองคน หลินจือเหยียนเบียดตัวเข้ามาพลางมองหนิงตงเซิ่งตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าสายตาที่อีกฝ่ายมองพี่รองเหมือนตะขอไม่มีผิดแค่มองก็รู้ว่ามีเจตนาร้ายหน้าตาพอใช้สายตาแพรวๆแค่มองก็รู้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ยิ้มหน้าบานเช่นนี้อยากเกี้ยวพาใครมิทราบ พี่รองเขาคือใครพี่รองคงไม่ได้จะเปลี่ยนเป้าหมายเพราะไม่ได้รับความรู้สึกใดจากศิษย์พี่เจียงแล้วเปลี่ยนมาตรฐานใหม่กระมังพี่รองเวลาเลือกพี่เขยจะมองเพียงหน้าตาไม่ได้หนิงตงเซิ่งโดนสายตาพินิจพิเคราะห์ของอีกฝ่ายมองจนรู้สึกไม่สบายใจพอได้ยินคำเรียกจากปากอีกฝ่ายเท่านั้นคิ้วที่ขมวดเข้าหากันก็คลี่ออกหลินกูเหนียงท่านนี้คือ นี่คือคุณชายหนิงซึ่งเป็นหุ้นส่วนของพวกเราร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ที่เขตเริ่นอันเป็นของเขาอายุยังน้อยก็เป็นเจ้าของร้านค้างสองสาขาแล้วหลินเว่ยเว่ยแนะนำให้น้องชายรู้จักก่อนจากนั้นก็พูดกับหนิงตงเซิ่งว่าเขาคือน้องชายคนโตของข้าเป็นเหมือนบัณฑิตน้อยคือศึกษาอยู่ที่สำนักศึกษาในเขตเริ่นอันฤดูใบไม้ผลิปีหน้าก็จะเริ่มสอบถงเซิงแล้ว รอยยิ้มของหนิงตงเซิงดูอบอุ่นกว่าเดิมน้องชายอายุน้อยแค่นี้ก็จะร่วมการสอบถงเซิงแล้วช่างเป็นเด็กหนุ่มมากความสามารถเหลือเกิน หลินจือเหยียนกล่าวด้วยรอยยิ้มคลุมเครือมิกล้ามิกล้าคุณชายหนิงก็เป็นคนหนุ่มที่เก่งกาจเช่นกัน สายตาของหนิงตงเซิงหันไปจับจ้องที่ตัวหลินเว่ยเว่ยอย่างอ่อนโยนข้าได้รับโชคจากหลินกูเหนียงถ้าไม่มีสินค้าของนางและสูตรขนมเหล่านั้นข้าก็คงไม่รู้ว่าร้านในความดูแลจะออกมาเป็นเช่นไร หลินเว่ยเว่ยยิ้มอย่างไม่คิดอันใดมากคุณชายหนิงกล่าวเกินไปแล้วด้วยความสามารถด้านการค้าของคุณชายหนิงแม้ไม่มีค่าช่วยเหลือท่านก็ไม่มีทางขาดทุนแน่นอนคุณชายหนิงพวกเรามากับชาวบ้านในหมู่บ้านจึงไม่กล้ารบกวนท่านหรอก ภายใต้การประคองของหลานชายผู้ใหญ่บ้านจึงเดินเข้ามาพูดว่านางหนูรองวันนี้คงไม่ได้ข้าวสารแล้วพวกเรารออยู่ที่นี่ก็ได้ ส่วนเจ้าตามคุณชายท่านนี้เข้าเมืองไปเถิดตรวจรักษาข้อเท้าของเจ้าให้ดีแล้วจะปล่อยให้เป็นโรคเรื้อรังตามมาไม่ได้ หลิวต้าส่วนก็พยักหน้าแล้วพูดตามใช่ใช่ทางนี้มีพวกเราลุงป้าคอยดูแลเจ้าตามคุณชายท่านนี้เข้าเมืองอย่างสบายใจเถิด หลินเว่ยเว่ยหันมามองเจียงโม่หานจากนั้นก็มองน้องสามสุดท้ายนางก็ยังส่ายหน้าเหมือนเดิมข้อเท้าข้าไม่ได้เป็นอันใดไม่จำเป็นต้องให้ท่านหมอมาดูอาการขอบคุณน้ำใจของคุณชายมากคราวหน้าหากมีโอกาสข้าจะรบกวนคุณชายแน่นอน